สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมผมผมชื่อฟูจิมาจากช่อง Fighting Story ส่วนนี้
ผมชื่อ เด็กชายณัชพลเสรีเกตการคุณครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่อง
เออตูนจะเปลี่ยนชื่อช่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างนั้นแหละ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะไปเล่น laser tag ที่เกมสมิธ
แบบไปชด
ไงต่อ
เออ นั่นเดไงต่อก็ stop ไง
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูการเดินทางไปเลย แล้วก็เดี๋ยวไปถึงก็เจอกันแหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าเกมสมิธแล้วนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวต้องถ่ายแนวนอนไม่ใช่หรอ
เออช่างมันเถอะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเกมสมิธแล้วนะครับ ถ้าใครอยากไปบ้างนะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ลิงก์ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เอ้ย เออเบอร์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ให้โทรไปเบอร์นี้เลยนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนว่าจริง ๆอ่ะเคยมาแล้วนะครับ เนี่ยครับก็เรากำลังเข้าไปนะครับ มา ตูนมาแล้ว นี่ครับตูนก็เป็นยูทูบเบอร์นะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกมสวิตนะครับ นี่ครับก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับจะเป็นที่เล่นเลเซอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ ตรงนี้เป็นจอเล่นเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในตรงนู้นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เราเขาต้องใส่อันนี้นะครับ เพื่อรู้ว่าเรากำลังเล่นเลเซอร์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาตรงนี้นะครับ นี่นะครับคือ นี่นะครับ คือตูนกับทักตังเล่นเกมกันอยู่นะคะ ตอนนี้นะครับ อะไรทัก
มาช่วยเปลี่ยนก่อนนี่
อะไรอะอะไรก็เปลี่ยนนี่นี่นะคะ ก็คือ เออเขาเรียกว่าอะไรที่เล่นทุกคนก็น่าจะรู้อันนี้ขับยานนะคะอันนี้ก็คือคิงคองนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ตัวเกมนะครับ อันนี้ก็ปาเป้านะครับ อันนี้ก็เล่นเหมือน วี อาร์ Box นะครับ ตรงนี้ก็บอทอันนี้ก็เป็นเกมปกติ อันนี้ก็ที่ที่เล่นนะครับ อันนี้ก็ขับรถนะครับ เราก็ไม่คนเลยนะครับ อันนี้ตีกลองนะครับ ส่วนอันนี้ก็ยิงปืน แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่นั่งกินอาหารนะครับ นี่ครับตรงนั้นก็เป็นที่ซื้อน้ำนะครับ ตรงนั้นก็เป็นที่ซื้ออาหารนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเล่นสนุกมากเลยครับ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นที่เล่นเขาเรียกเล่นเกมปกตินั่นแหละครับสามที่แค่นี้แหละครับ อ๋ออีกที่นึงตรงข้างในนั้นนะครับ ที่ยิงเลเซอร์แต่เขาไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไปก็แค่นั้นก็เลยคลิปนี้ก็เลยมีแค่นี้สวัสดีค่ะ นี่นะครับคือสโคปนะครับเอาไว้ยิงนะครับ
ตอนนี้เขากินข้าวอยู่เขากำลังกินข้าวอยู่
นี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ค่ะ ค่ะ
เออนี่นะครับเจ้าของนะครับใครสนใจจะเช่านะครับ
นะครับ เห็นไหมครับเห็นจุดแดงๆนั่นคือเป้านะครับ นี่คือเป้านะครับจุดแดงๆเช่าละหนึ่งร้อยบาทครับผมนี่นะครับสนามมันคล้ายๆแบบนั้นนะครับแต่ไม่ได้เอาเข้าไปถ่ายนะครับ แบบนี้นะครับเป่ายิงชุบโอ้เป่ายิงชุบ นั่นเขา
นี่ตุนก๊อปปี้ตุนก๊อปปี้เปลี่ยนบ้าง
นั่นเขาอะ เขาจะเขาอะจะแข่งกับตุนก๊อปปี้ส่วนตุนจะแข่งกับเขาก๊อปปี้โอ้โนเป่ายิงชุบเขาชนะ
โอ้
ส่วนตุนนะตุนแพ้ ใช่ไหม
มา
ตอนนี้เรามาถ่าย
จูบกับกล้องด้วย
โอ๊ยตอนนี้เราทำมาถ่ายเขาเรียกว่าอะไรถ่ายรูปสติกเกอร์แต่เราไม่ใช้ตามกันนะครับเพราะว่าเราใช้กล้องตัวเองถ่ายอย่าไปบอกใคร
ไม่ต้องบอกหรอกเขารู้กันอยู่แล้วไปจูบปากมาอยู่หรอกวันนี้ ไง ตุนก๊อปปี้ ช่วย
มามา
นี่ฟูจิก๊อปปี้ช่วยจูบกับฟูจิหน่อย
มา มามาถ่ายเออกล้อง วันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับวันนี้ถ่ายนิดเดียววันนี้ไม่มีอะไรให้ถ่ายนะครับ ก็
ก็ก็มาถ่ายจานข้าวเขาอะ มาถ่ายจานข้าวเขา
ก็ ก็ตอนนี้นะครับตุนนะครับจากช่องจุดจุดจุดเพราะยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับคุณตุนจะเปลี่ยนทุกชื่อทุกครั้งนะครับจะลาเราไปก่อนนะครับแล้วผมก็จะไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
บายบาย
บาย